หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อมันนับหนึ่งสอง
อ่า
ข้างในเรามีอะไรบ้างหลายอย่างวะ เออมีอะไรบ้าง
อาหารแยกก็มีอาหารแยกไม่ลดถ้าเป็นอาหารเซตแต่ลด
กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับกดกริ่งด้วยนะครับตรงนี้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 
ลองลองดูดูแบบแบบหลายๆแบบ
อะไรอ่ะ
ต้นส้ม
ส้มตั้ง
ส้มต้อง
มีหูแต่ก่อนไปกินน้ำทะเลน่ะ ฮะ เออ แบบตอนนั้นไม่เลี่ยงกันไหมเอาน้ำทะเลไป กรอกน้ำทะเลไปน้ำพอดน้ำอย่างเค็มๆล้ำๆ เอาครับวันนี้ ไป ตอนนี้ถึงที่หมายของเรานะครับบางแสน บางแสนอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ก็วิวก็สวยมากเลย แล้วก็จะมาเล่นแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนชุดแต่ตอนนี้ต้องขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ ซึ่งบางแสนวันวันนี้อากาศดีมากเลยครับลมอ่อนๆ แดดก็ร้อนนิดนึงนะฮะก็แจ่มใส แล้วก็ลมเย็นๆพัดเข้ามาหาฝั่ง เฮ้ยมีความสุขมีความสุข ชอบสำหรับการพักผ่อนมากเลยนะครับนี่ครับก็เป็นทรายที่โดนน้ำครับนี่ โห นี่นะครับคือเสน่ห์ของชายหาดของบางแสน และนี่ครับสองคนนี้เขาเล่นอะไรกันไม่รู้ เอ้ยทำอะไรกัน มีไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
เฮ้ย แมงกะพรุน ไม่ใช่ไม่ใช่ พลาสติก เฮ้ยรู้อะไร ลูกปู ลองลองดูไหม ดูสิมันจะมีอะไร
เราไปเล่น เราไปเล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปกันเลยครับครับ มาลองชิมดูครับอย่างแรกเลยเราจะชิมกุ้งเผาก่อน นะกุ้งเผาแบบนี้เลย นะฮะ ปาดตัวตัวตัวลูกเผาเนี่ยเราบิดหัวนะ โอ้โหไม่ต้องแกะกุ้งเลยครับ อ้าว มาครับผม เป็นเป็นลองดู
โอ้ตาไม่ได้อยู่ เออเออ
เนี่ยนะครับ ครับ อร่อย คำนึง ปลากระพงครับปลากระพง นี่ครับปลากระพง ครับปลากระพงเดี๋ยวเราจะ ถ่ายดูนะฮะ นี่ครับนี่ บ้าน ผัดโต้ ลำ ต้มยำ
ก็พี่เบนซ์ไปได้กินนะ
นี่ฮะต้มยำ ต้มยำกุ้ง
โห นี่มานี่นี่ นี่นี่พี่ฟอร์ม
อร่อยครับ
สปอนเซอร์หลักเดี๋ยวคำโทรมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอจบการรายงานแค่เพียงเท่านี้ครับ
พร้อมนะ
ครับ ทะเลนะโว้ย นี่มันทะเลบางแสนนะครับชลบุรี ไม่ได้มาสองปีแล้วครับ ก็ เนี่ยทะเล คือเรียนสุดท้ายหนึ่งที่ก็ชนะ ตอนนี้ ใครได้เท่าไหร่กันแล้ว ใครได้เท่าไหร่บ้างครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมได้เท่าไหร่ประมาณ เอ่อ ประมาณ เจ็ดถึงแปดครั้งแล้วผมก็มั่นใจมากว่าผมชนะในเกมนี้ คุณได้เท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
สิบเก้าไอเทนได้สิบเก้ามิ้นน้องหมินมิ้นเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เตะขึ้น
ห้ารอบ
ได้ห้าครั้งครับคนที่ชนะก็คือ น้องเทนเทนครับเอ้ย
ผมมีเทคนิคครับ เทคนิคก็คือผมดูจากด้านข้างแค่นั้นแหละ
ช่างเป็นเทคนิคที่ดีจริงๆครับ ก็เกมนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ดูแล้วครับถ้าจะกระต่ายตักแตน
เอ้ย
อันนี้มันกะโหลดับไม่ใช่เหรอเนี่ย มันกะโหลดับเป็นเรียนเนี่ย
อย่าอย่าอย่า เฮ้ยใครวิ่งไปหาคนเสื้อขาวก่อนคนนั้นชนะเสื้อขาวตรงนู้น
ที่ตรงนี้ก่อนนะ
สองหนึ่ง อ้าวนะครับตอนนี้มีนวิ่งไปครับมีนล้มนะครับตอนนี้ก็ฟอร์มกับเทนเน่ไปส่วนฟอร์มยังไงฟอร์มล้มฟอร์มล้มโอ้โหหน้าสับแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อลุกขึ้นมาต่อยังไงเทนเทนกำลังกระโจดเข้าไปมีนกระโจดได้ไหมใครจะได้ส่วนฟอร์มล้มไปอีกแล้วครับ นั่นก็คือ เทน
เหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ย
แล้วจากนั้น เสียงก็หาย ไปทันใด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  เป็นการบรรยายความรู้สึกของแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้าง
อยู่กับ สำนักข่าว Form ban hi Form ban hi รายงานครับตอนนี้เจอปลากระเบนหรือปลาอะไรไม่รู้ครับติดอยู่ชายหาด ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้มันกำลังคลานมาครับ ใจเย็นๆปลาเอ้ยมันมันจับจับจับด้วยนะครับโอ้มันคือตัวอะไรไม่รู้อาจจะเป็น
พบสิ่งมีชีวิตใน ชายหาดบางแสนเกยตื้นมาอยู่ที่ชายหาดรูปพรรณสันฐาน เป็นเหมือนเด็กชายวัย สิบสอง ขวบถึง สิบห้า ขวบรูปร่างหน้าตาเหมือนคนครึ่งบนเป็นสีฟ้าครึ่งล่างเป็นสีน้ำเงิน จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ
นางเงือกหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยมันมันมันจับแล้วโอ้ยไม่มันจับผมผมผมต้องไปก่อนผมต้องไปก่อน ต้องไปก่อน ครับคือการกรอกน้ำทะเลนะครับเราจะเอาไปให้ที่บ้านนะครับเอาไปให้คน เอาไปให้ที่บ้านนะครับผมดูนะครับโอ้โหกรอกน้ำไปแล้วมีไหม เดี๋ยวเราจะไปกรอกน้ำที่ไกลๆกันครับ เห็น
นี่นี่ขอหน่อย
นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไป กลับไปเอ่อกลับไปที่นั่งที่เดิมนะครับแล้วก็ แล้วก็ อาบน้ำเปลี่ยนชุดนะครับโอเคครับบ๊ายบาย